ครับสวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวครับก็จะพามาล้างเห็ดปวกครับ ได้เห็ดปวกมาหลายเลยครับ มาล้างเห็ดปวกซอยกันครับ มาชมบรรยากาศนำกันครับ